คำถามจากเพื่อนๆทางบ้านนะครับ ถามเข้ามานะครับ ถามว่าสอบถามครับ พอเขียนงานไปสักระยะขนาดไฟล์ก็เริ่มใหญ่ขึ้นไปที่ 56 เมก และเวลาเราพิมพ์คำสั่ง หรือคลิกเส้นมันจะมีจังหวะกระตุกช้านิดนึง เราจะแก้ปัญหาอย่างไรครับ อันเนี้ยนะครับผมสำหรับผมนะครับมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือเข้าไปปรับที่ option อ่ะไปดูกันพิมพ์ OP OP Enter ครับ เราจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ จอของน้องๆอาจจะเห็นหรืออาจจะไม่เห็นชัดทั้งหมดนะครับ ให้น้องๆเลื่อนเมาส์มานะครับ ตรงหัวข้อชื่อว่า selection ครับ นี่นะครับ selection นะ กดเข้าไปนะครับ แล้วติ๊กหัวข้อนะครับ when no command ตรงนี้เอาเครื่องหมายถูกออกก่อน ตัวนี้มันจะลดการแสดงผลเมื่อเมาส์ของเราไปคลิกโดนเส้น ไปโดนเส้นเลื่อนไปโดนเส้น ไม่ใช่คลิก คลิก จนกว่าจะคลิกมันถึงจะกระพริบขึ้นมาอ่ะถ้าจะสรุปเป็นภาษาชาวบ้านจะเป็นแบบนั้นนะครับ ดังนั้นก็กด apply เข้าไปนะครับ กดโอเคไป ทีนี้ไปดูกัน พอเราไปที่ลวดลาย hatch นี่นะฮะ มันจะไม่เด้งขึ้นมาจนกว่าจะคลิกโดนนะครับ จนกว่าจะคลิกโดนที่ตัวของมัน ทีนี้ถ้าอยากจะเอากลับคืนทำง่ายๆนะทำง่ายๆนะครับ เลื่อนเมาส์มาที่ปุ่มนี้ครับ ซ้ายไปหนึ่งครั้ง ถ้าต้องการจะเอากลับให้กด reset ครับ ตอนแรกมันเตือนแบบนี้นะ กด reset นะครับ กดโอเคไปนะครับ มันก็จะหาย